สวัสดีครับ วันนี้พา มาสักการะ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ในอำเภอเมืองตากนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป อ่าขึ้นไปสักการะ สมเด็จพระเจ้าตากสินกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรง ที่ให้ ดอกไม้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับผม ก็เป็นจุดบริการนะครับ จุดบริการ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ ครับ ขออนุญาตเข้าไปหน่อยนะครับ นะครับ เป็นดาบไทยนะครับ ที่อ่า เหล็กน้ำพีใช่ไหมครับ ที่ว่าเขาเอามาถวาย สมเด็จพระเจ้าตากนะครับ ก็มีหลายอันนะครับ มีอยู่ในตู้เก็บไว้รักษาไว้อย่างดีนะครับผม เราก็พามาสักการะศาลพระเจ้าตาก เสร็จแล้ว อย่าลืมนะครับ ถ้าชมกันแล้วก็กดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่ง เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ